โหรดังหลายสำนักทำนาย พาดวงนายกคนที่ 30 มีอาถรรพ์ดวงประวิตรมาแรง ส่วนทางด้านพิธาเจอศึกหนัก ถูกขัดแข้งขัดขา ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้มีการจัดเสวนาหัวข้อดวงเมืองไทยหลังการเลือกตั้งทั่วไป 66 เนื่องในงานวันนักโหราศาสตร์ครั้งที่ 6 ประจำปี 2566 วิทยากรประกอบด้วย สินแสภานุวัฒน์ พันวิชาติกุล เก่งกาจจงใจพระ ฟองสนานจามรจันทร์ บุษรินปัทมาคม วินัยอวยพรประเสริฐ และพิเชียนอำนาจวรประเสริฐ โดยเริ่มจากอาจารย์วินัยอวยพรประเสริฐ นักโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียน กล่าวว่าการเมืองไทยหลังเลือกตั้งทั่วไปครั้งนี้ แตกต่างจากครั้งที่ผ่านมา เพราะกกต.ยังไม่ได้รับรองผลเลือกตั้ง และดูจากภาพดาวค่อนข้างทายยาก เราจึงเอาดวงสำคัญสำคัญมาวิเคราะห์ ซึ่งดวงเหมายันสงกรานต์เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 65 จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยปีนี้ตลอดทั้งปี สัมพันธ์ถึงเมริเดียนของประเทศไทย ซึ่งจะส่งผลกระทบเป็นเวลา1ปีเต็ม โดยที่ดาวพุธที่แปลว่าการเคลื่อนไหว กับอโพลอนที่แปลว่าไกล ซึ่งหมายถึงพรรคก้าวไกลจะมีอิทธิพลต่อประเทศไทยโดยตรง และตั้งฉากกับดาวพฤหัส ซึ่งอาจหมายถึงกระบวนการทางศาล แปลความได้ว่าการเมืองปีนี้พรรคก้าวไกลอาจเข้ามามีอิทธิพลกับความคิดของคนไทย และมีปัญหาเรื่องของกระบวนการยุติธรรม โดยมีข้อจำกัดต่างๆ และจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันจากดาวมฤตยู ซึ่งการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นแบบไม่ราบรื่น อาจมีการกระทบกระทั่ง ส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากโครงสร้างดวงมีผู้ผ่านเกณฑ์จำนวน 5 คน คือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ พรรคก้าวไกล นางสาวแพทองธารชินวัตร พรรคเพื่อไทย นายอนุทินชาญวีรกูล พรรคภูมิใจไทย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรคพลังประชารัฐ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พรรครวมไทยสร้างชาติดวงทั้ง 5 คน ตนเอาอาทิตย์กับพฤหัสกำเนิดของทั้ง 5 คน มาพิจารณาร่วมกับปัจจัยฟ้าที่สำคัญ รวมถึงดาวเดินช้ากับจุดนายกจร ซึ่งตอนประกาศยุบสภาจุดนายกร่วมทิศกับพลเอกประยุทธ์ ซึ่งขณะนี้ยังเป็นนายกอยู่ และเล็งกับพฤหัสของพลเอกประวิตร เหมือนเจตนาว่ายุบสภาครั้งนี้จะส่งต่อให้พลเอกประวิตร ทั้งนี้จุดนายกจะเคลื่อนตัวตามดาวพฤหัสเป็นหลัก จากการวิเคราะห์จะเห็นว่าวันที่ 19 มิถุนายน 2566 จะมีสิ่งชี้มาทางพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร และพิธา พอมาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 จุดนายกจะเคลื่อนมาสัมพันธ์กับนางสาวแพทองธาร นายอนุทิน นายพิธา และมีดวงของพลเอกประวิตรโผล่มาด้วย โดยเฉพาะนางสาวแพทองธารติดอยู่ในดาวทุกดวง โดยวันที่ 4 กันยายน 2566 จะเกิดมุม 120 องศา กับนางสาวแพทองธาร และเกิดมุม 90 องศา กับนายอนุทิน ซึ่งเป็นมุมเอื้อสิ่งที่ดีของทั้งคู่ จากโครงสร้างสรุปว่าจากจุดเลือกตั้ง หากดูไทม์ไลน์จะเห็นว่าการเมืองจะยืดเยื้อ ส่วนแคนดิเดตนายกบางท่านจะมีโอกาสมากกว่าบางท่านในบางช่วงเวลา ทางด้านของโหรบุษรินทร์ ปัทมาคม นักโหราศาสตร์ และคอลัมนิสต์ชื่อดังกล่าวว่า นายพิธาอยู่ในเป้าตำบลกระสุนตก หากดูตามเหตุการณ์บ้านเมืองน่าสงสาร ผลกระทบของดาวราหูจรกำลังทับลัคนาดวงเมือง ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 จนถึง 17 ตุลาคม 2566 ราหูจึงจะออกจากดวงเมือง แต่บังเอิญดาวพฤหัสเป็นกาลากินีจรที่ทับลัคนาดวงเมืองอยู่ ฉะนั้นจะเห็นว่าเจอราหูยังไม่พอ ยังเจอพฤหัสทับลัคตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน 2566 สิ้นสุดวันที่ 21 เมษายน 2567 ถึงจะเปลี่ยนจากกาลากินีจร ซึ่งยังไม่เคยมีสถิติมาก่อน จึงน่าสนใจอย่างยิ่ง ดังนั้นดวงเมืองจะวุ่นวายที่สุดเต็มที่จนถึงวันที่ 21 เมษายน 2567 ทั้งนี้หากนายพิธาขึ้นมา ราหูก็ยังทับลักษณ์ไปถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ช่วง 5 เดือนนี้มีแนวโน้มเจ็บตัว ถ้าเป็นคนทั่วไปอยากเตือนว่าอย่าออกมาร่วมเดินขบวน นอกจากวิบากกรรมจากดาวราหูแล้ว ยังมีทักษาจร คือพฤหัสเป็นกาลากินีจร ซึ่งดาวราหูกับดาวเสาร์เป็นหัวหน้าดาวสุภเคราะห์และบาปเคราะห์ ส่วนดาวราหูเป็นศัตรูของดวงเมืองมาหลายยุคหลายสมัย จนเป็นที่เชื่อว่าจากราหูทับลักษณ์เมื่อไรจะเกิดวิกฤต ดังนั้นช่วงนี้จึงยังเป็นช่วงวิกฤตที่น่าจะเกิดขึ้นจากการจ้องแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งปีนี้นายพิธาก็จะแก้รัฐธรรมนูญ เขาจะถูกขัดแข้งขัดขา เซบ้าง ล้มบ้าง ยืนได้ไม่มั่นคง ใช้คำว่าน่าห่วง ซึ่งตนก็สงสารเขาว่าจะต้องเจอสถานการณ์คล้ายปี 2491 และ 2492 ถ้าดูจากดวงเมือง เหตุการณ์บ้านเมือง ถือว่าน่าเป็นห่วง ดวงของนายพิธาที่ต้องเจอกับศึกหนัก ส่วนทางด้านของสินแสภานุวัฒน์พันวิชาติกุลกล่าวว่าวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม เวลาหย่อนบัตรคือ 8 นาฬิกา เป็นวันวอกชนกับดวงเมือง สิ่งที่ตามมาคือมีเรื่องยุ่งวุ่นวาย เพราะดวงเมืองไทยคือปีขาน ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เกิดปีวอก ซึ่งชงกับดวงเมือง อายุอยู่ในเคราะห์อีก คือ 43 ย่าง 44 ส่วนนางสาวแพทองธารชินวัตรเกิดปีขาน เป็นคู่กัด คู่ชงกับวอก ตนในฐานะนักพยากรณ์ฟันธงว่าคู่นี้รวมกันไม่ได้ และหากนายพิธาขึ้นมาเป็นนายก คนเมืองนอก คนแดนไกล มองว่าจะเป็นคู่แข่งกับลูกสาว เขาจะไม่ให้เกิดแน่นอน จึงไม่ง่ายที่นายพิธาจะผ่านด่านเหล่านี้ไปให้ได้ และหากนายพิธาดูแล บ้านเมืองจะวุ่นวายแน่นอน แม้ว่าปีนี้เป็นปีกระต่าย ปีแห่งการประนีประนอม และอีก2 ปีข้างหน้า ช่วงเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกรกฎาคม จะไม่ใช่เดือนที่ดีของปีวอก แต่เป็นเดือนที่ดีกับปีมะเมีย และปีมะแม่ หลายอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ให้ระวังเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน เพราะชงกับดวงเมือง จะเกิดเรื่องวุ่นวายหนักตนจึงเป็นห่วงปี 68 ถึงปี 69 ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างหนักของบ้านเมือง อย่างไรก็ตามขณะนี้บ้านเมืองเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อไม่เหมาะที่จะพูดบางเรื่อง ส่วนราชวงศ์ยังอยู่อีกยาวนานไม่ต้องเป็นห่วง ใครคิดไม่ดีกับราชวงศ์จะแพ้ภัยตัวเอง และตนยังมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะดูแลบ้านเมืองไปอีกสักระยะ เพื่อให้บ้านเมืองปกติสุขตอนนี้ม้าศึกยังคึกคะนอง แต่เดือนหน้ากรรมสนองกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำไว้ ในขณะที่อาจารย์เก่งจงใจพระนักโหราศาสตร์กล่าวว่ามี6คนที่มีโอกาสเป็นนายก คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นายอนุทินชาญวีรกูล นายเศรษฐาทวีสิน นางสาวแพทองธารชินวัตร และนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตนจะขอฟันธงทีละคน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับคนที่เชียร์พลเอกประยุทธ์ เพราะลับขอบฟ้าไปแล้ว ส่วนนายอนุทินยังไม่ถึง เพราะดวงยังไม่แข็งแรงพอ แถมชื่อก็ไม่ดี ส่วนพลเอกประวิตรดูจากดวงแล้วเป็นดวงไม่ธรรมดา พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ส่วนดวงนายพิธายังลูกผีลูกคน มีหลายคดีอยู่ในขณะนี้ แต่ดวงถึงนายก เพราะดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เพราะยังมีปัญหาอุปสรรคเยอะ ตอนนี้เลยยังไม่ได้เป็นนายก ขณะที่นางสาวแพทองธารดวงดี เพราะถ้าดวงไม่ดี พ่อคงไม่เสนอเป็นนายก เงินพร้อม วาสนาพร้อม ดวงพร้อม ตอนนี้เขาพร้อมมาก แต่ก็ยังไม่ได้เป็นนายก ดังนั้นขอฟันธง นายกคนที่30คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เพราะดวงให้สถานการณ์ให้ หากเป็นนายพิธาขึ้นมา ทหารก็จะไม่ยอม อย่างไรก็ตามนายกคนที่30 มีอาถรรพ์เป็นได้แต่เป็นไม่นาน อย่างมากก็แค่ปีกว่า คนที่เหมาะสมในสถานการณ์นี้ จึงขอฟันธงว่าเป็นพลเอกประวิตรที่จะได้เป็นนายกคนที่30สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ